สวัสดีครับ กรณีความขัดแย้งตามแนวชายแดน ระหว่างไทยกับเขมร ทำให้ผมนึกไปถึงสงครามกลางเมืองในสหรัฐ ซึ่งแบ่งเป็นฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ ผมจะเล่าอย่างย่อๆ ท่านที่สนใจก็ไปอ่านเพิ่มเติมเองนะครับ สงครามกลางเมืองอเมริการะหว่างวันที่ 12 เมษายน คศ 1861 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม คศ 1865 เป็นสงครามกลางเมือง ซึ่งเกิดขึ้นในสหรัฐระหว่างปีคริสต์ศักราช 1861 ถึง 1865 โดยมีมูลเหตุแห่งการสู้รบ มาจากข้อโต้แย้งที่ยืดเยื้อ เกี่ยวกับการถือครองทาสระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ เดือนกุมภาพันธ์ คศ 1861 เจ็ดรัฐทาสทางใต้ของประเทศ ประกาศแยกตัวออกจากสหรัฐ เพื่อตั้งเป็นสมาพันธรัฐ America หรือฝ่ายใต้ ส่วนมลรัฐที่ยังภักดีต่อสหรัฐ เรียกว่าสหภาพ หรือยูเนียนหรือฝ่ายเหนือ ซึ่งรวมถึงรัฐตามแนวชายแดน ที่ยังถือว่าการมีทาสเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายด้วย สงครามเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 12 เมษายน คศ 1861 เมื่อกองทัพสมาพันธรัฐคือฝ่ายใต้ โจมตีที่ตั้งทหารสหรัฐที่ฟอร์ตซัมเทอร์ในเซาท์แคโรไลนา ประธานาธิบดีลินคอร์นตอบสนองโดยเรียกระดมพลอาสาสมัครจากแต่ละรัฐ จนเกิดกระแสความเป็นชาตินิยมขึ้นในภาคเหนือขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน การเปิดฉากสงครามแบ่งแยกดินแดน กระตุ้นให้รัฐติดแนวชายแดนอีก 4 รัฐ ได้แก่ เวอร์จิเนีย เทนเนสซี อาร์คันซอ และนอร์ทแคโรไลนา ประกาศแยกตัวเพิ่ม ฝ่ายสหภาพหรือฝ่ายเหนือ ควบคุมพื้นที่รัฐชายแดนได้ในช่วงต้นสงคราม และเริ่มยุทธวิธีปิดล้อมทางทะเลต่อฝ่ายสมาพันธรัฐ หรือฝ่ายใต้ สงครามที่คาดกันว่าจะยุติลงโดยเร็ว กลับส่อเค้ายืดเยื้อ เมื่อทัพของสหภาพเพลี่ยงพล้ำในยุทธการที่บูลรัน และการสู้รบในเขตสงครามตะวันออก เปิดฉากด้วยความได้เปรียบของฝ่ายสมาพันธรัฐ ซึ่งสามารถสกัดกั้นความพยายามของสหภาพในการบุกยึดริชมอนด์ รัฐเวอร์จิเนีย ความสำเร็จนี้ทำให้ฝ่ายใต้ฮึกเหิม และตัดสินใจบุกขึ้นเหนือในปลายหน้าร้อน ปี คศ 1862 แต่หลังจากการทัพคาบสมุทรสิ้นสุดลงในเดือนกันยายน คศ 1862 ฝ่ายสหภาพ หรือฝ่ายเหนือก็ตั้งตัวติด และสามารถหยุดการรุกคืบของสมาพันธรัฐ หรือฝ่ายใต้ได้ในยุทธการที่แอนตีแทม หลังจากได้ชัยชนะทางยุทธวิธีที่แอนตีแทมไม่กี่วัน ลินคอล์นก็ประกาศเลิกทาสและกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสงคราม สงครามกลางเมืองอเมริกานับเป็นสงครามยุคอุตสาหกรรมที่แท้จริง ครั้งแรกๆของโลก โดยมีการใช้ทางรถไฟ โทรเลข เรือกลไฟ และอาวุธ ซึ่งผลิตขึ้นเป็นจำนวนมากเพื่อส่งเสริมวัตถุวิสัยทางการทหาร เป็นรูปแบบของสงครามเบ็ดเสร็จ ผมเล่าอย่างย่อที่สุด สรุปว่าฝ่ายเหนือได้รับชัยชนะ ปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายเหนือชนะ คือการส่งกำลังบำรุง สหรัฐทางตอนเหนือมีรางรถไฟหลายสาย สามารถส่งกำลังบำรุงได้รวดเร็วไม่ขาด ส่วนทางใต้ การขนส่งทางรถไฟมีน้อย การขนส่งเสบียงอาหารทำได้ยุ่งยากและชักช้า ทำให้พ่ายแพ้ไปในที่สุด หันมาดูบ้านเราบ้าง เพียงแต่บอกว่าต้องการยางรถยนต์เก่าไปทำบังเกอร์ ก็มีผู้นำมาบริจาคหลายหมื่นเส้น ทั้งอาหารการกินเสบียงต่างๆ ประชาชนต่างนำไปมอบให้ทหาร เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจ ประชาชนมีส่วนร่วมสนับสนุนไม่ขาด โดยที่ไม่ต้องอาศัยเสบียงจากกองทัพเลย ถ้าฝ่ายตรงข้ามขาดแคลนอาหาร ต้องกินมาม่า สวมรองเท้าแตะ จะเคลื่อนพลไปไหนก็ไม่สะดวก การสนับสนุนจากประชาชนไม่มี แบบนี้แพ้ตั้งแต่ยังไม่ต้องรบ ถ้ามีเรื่องกันก็ต้องยอมแพ้ เพราะขาดการบำรุง ส่งเสบียงไม่ได้ เราคงเคยได้ยินว่ากองทัพเดินด้วยท้อง ถ้ากินอดอดอยากอยากจะเอาแรงที่ไหนไปสู้รบ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศไหนนะครับ ให้ท่านเดาเอาเอง สวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ถาดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น อยากเห็นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสามสามเซน แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงชาติธงไตรลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงชาติธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ตอนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ตอนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พ พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น อยากเห็นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสามสามเซน แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง ชาติธงไตรลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง ชาติธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้น